สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับ MINI VLOG อี พี หนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนจาก vlog week นะคะ มาเป็น mini vlog ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอศิลป์นะคะ เดี๋ยวเป็นงานอะไร เดี๋ยวจะขึ้นป้ายให้ดูนะ วันนี้ก็คือมันเป็นงานแบบพวกสัมมนาอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็มาฟังเนาะ
Sustainability is a far more pressing issue for our uh, profession to address. I would actually argue that the, the ideas that we need to advance in sustainability really are issues of flexibility.
แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินดูนิทรรศการในหอศิลป์กันอีกนิดหน่อย วันนี้มากับเพื่อนนะคะ ชื่อแป้งเมื่อกี้เลย โอเค แล้วเดี๋ยว อ่า เสร็จจากหอศิลป์นะคะ เราก็เดี๋ยวจะออกไปเดินแถวแถวสยามหน่อยเนาะ โอเค
แป้ง
สะพานผสมน้ำแช่ตัว
น้ำแช่ตัวเหรอ
เออ
เออ ไป สองสาม
ตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็ออกไปข้างนอกต่อเลยนะคะ ก็คือไปที่หอนะคะ หอก็คืออยู่หลังมหาลัยเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปที่ร้านนะ อันนี้ก็คือร้านที่เรามานั่งกินกันนะคะ กินเสร็จเดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนที่หอเพื่อนเลย นอนกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ตื่นมาเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ แล้วก็ลาไปเลยสำหรับ vlog นี้จ้า
จ่ายค่าตัวมาด้วย
<laughs> ไม่จ่าย
ชั่วโมงละร้อย
โอ้โห
กูออกกี่กี่ซีนอ่ะกูนับเลยซีนละร้อย
เออสี่ละร้อยเลยเหรอป๊าด มึงเหมือนกันมากเลยนะ
มันเหมือนกูค่ะ อย่าปล่อยให้เพลงเหมือนกูขนาดนี้นะมี่มี่ไม่ต้องทำให้มันหรอกขี้เดียจไม่ใช่ พูดยังไงก็พูดเกิน
เออ
ช่วยทำงานให้มันดูมีแรงหน่อยได้ปะแก พาปีพาปีมึงจะคุมทำไม
คุ้มมากอาการคุ้มพอ